กำลังทำเซียนสี่นะครับ ช่างเศษอาหารมาสามโล
สามขีด
แล้วก็ใส่กากน้ำตาลลงไปหนึ่งกิโล
อ๋ออ๋อ
เหมือนกันหมักไว้ 15 วัน
อ่าหมักสิบห้าวัน
แล้วก็หลังจาก 15 วันเราเติมน้ำ10 ลิตร
อ่า
หมักต่ออีก 3 เดือน
อ่า
อ้าวอยากกินส้มตำเนี่ยได้กินแล้วส้มตำ
โอเคครับ อันนี้คือ
ผลไม้
เซียนซี
เซียนสี่ถูกต้อง
ต่อไปเราจะทำเป็นเซียนพ่อเอ้ยไม่ใช่ <laughs> น้ำหมักพ่อ ตายแล้ว งง น้ำหมักพ่อแล้วก็ใช้อัตราส่วนเหมือนกันครับ เป็น
อ๋อลุงลุงเอาไปเทรวมกันเหรอคะ
พอแล้วครับเขาเขาเขาให้เท
ช่างช่าง
ช่างช่างให้หน่อยช่างให้หน่อย
โอ้ยเลยแล้ว
สี่โลกว่า
สามโลครึ่ง
เอาแค่นี้ก็ได้
สามโลครึ่ง
เอาเนี่ยเดี๋ยวเราหมักรวมก่อนนะอันนี้ เราใช้อันนี้คือ
สองขีดพอเนาะอ่าพอดี
เราทำน้ำหมักพ่อโดยการใช้ผลไม้นะครับ เราประกอบไปด้วยมะละกอสุกกล้วยสุกสับปะรดสุกนะครับ ใส่น้ำเอ่อวัตถุดิบสิบเอ่อห้าห้ากิโลใส่น้ำกากน้ำตาลหนึ่งกิโล
เออเดี๋ยวอาจารย์เขาจะใส่รวม
เช่นเดียวกันครับ
วัตถุดิบสามไหมเหรอ
สาม
อ่าสาม
วัตถุดิบสาม
อ่า
สองคน เกินแล้ว
นะครับ ประกอบไปด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กล้วยสุกมะละกอสุก
อ่า
นะครับ ไม้ผลไม้สุกนะครับ เสร็จแล้วก็กากน้ำตาลหนึ่งกิโล
อ่า หนึ่งกิโลอ๋อ
คลุกเคล้าให้ให้เข้ากัน หมักไว้สิบห้าวัน
อ่า
ถัง
นะครับ
โอเค
นี้น่ะ ประมาณกี่ลิตร อาจารย์ว่าประมาณสิบใช่ประมาณสิบแล้วทีนี้เนี่ยนมผงตัวเนี้ยมันเจ็ดร้อยห้าสิบกรัม
เจ็ด
มันต้องใช้น้ำสี่ลิตร
นี่น้ำหมักพ่อ
เออแต่ทีนี้ถ้าเราจะใช้น้ำสิบลิตร
นู่น
อันนี้เศษ
เรา
เซียนสี่เซียนสี่
สิบ เศษสี่
นี่เซียนห้า
นี่เศษห้า
อ่า
น้ำผลไม้อันนี้เศษสามน้ำหมักแม่
นี่เซียนสามอ่า
สี่
น้ำหมักแม่
ครับ
เดี๋ยวแต่คณิต
เจ็ดร้อยห้าสิบหารสี่
คณิตศาสตร์ก็ต้องมาควบคู่กับวิทยาศาสตร์อีกอะ
ก็ร้อยก็ไม่ถึงสองร้อย
อ้าว
เฮ้ย
ร้อยกว่า
อันนี้เราไปเราไปเทเลย
แล้วอันเนี้ย แค่ถุงเดียวก็แบ่ง
เหลือ
เหลือ เดี๋ยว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 ขวัญขวัญลงไอ้ถังก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยล้างมือ อันนี้ลงลงลงไว้ตรงไหน
อ้าวยกยกให้หน่อยเดี๋ยวผมกวาด
ลงลงไว้ตรงไหน
ลุงลองถาม
หารสี่
ไหน
ก็ประมาณ
ไอ้ผักผักถังนี้ครับ
ผักผักทางไหน
ผักถังน้ำเงิน
ร้อยแปด
ที่อาจารย์เขาบอก
ร้อยเก้าสิบกรัม
ไอ้ที่อาจารย์บอกแล้ว
ประมาณ
ไอ้แต่ไอ้ผลไม้ผมไม่รู้จริงๆ
ผลไม้ไปหาดูนะ